ไมค์พิรัชต์ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาหลังซาร่ายินยอมให้ปกครองบุตรร่วมกัน จากสถานการณ์ตอนนี้หลังจากที่ทั้งคู่ได้เปิดใจกันไปแล้วทั้งสองฝ่าย ทั้งหนุ่มไมค์และซาร่าถือได้ว่าเป็นกระแสที่แรงมากในตอนนี้ ซึ่งวันนี้ 17 กันยายน ซาร่ายินยอมให้ไมค์พิรัชต์ได้มีอำนาจปกครองลูกร่วมกัน แต่ต้องทำตาม 6 ข้อดังนี้ 1. ขอให้ไมค์ชำระค่าเล่าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติจังหวัดภูเก็ต และจ่ายเงินค่าเรียนในอนาคตจนจบปริญญาเอก 2. ค่าคนขับรถและพี่เลี้ยงจนกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ 3. ขอเพิ่มจาก 30,000 เป็น 50,000 บาท จนกว่าบุตรจะมีรายได้เพียงพอ และหาเลี้ยงตัวเองได้ 4. ซื้อคอนโดหรือบ้านที่กรุงเทพให้ลูก 5. ห้ามนำบุตรไปหารายได้ 6. หากผู้ร้องนำบุตรไปหารายได้ ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ค้าน ผู้ค้านมีสิทธิ์ที่จะกีดกั้นไม่ให้เจอลูก จนกว่าจะสำนึกผิด ก่อนจะจบรายการไมค์ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเมื่อถูกถามว่าหน้าตาดูไม่มีความสุขเลย ผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน คือทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่จัดการปัญหาต่อไป เดินหน้าต่อ ถ้าเราไม่อยู่แล้วใครจะดูแลลูก ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังอยากทำแต่ไม่ได้ทำ อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ